สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากเขาถ่ายวิดีโอนี้เสร็จนะคะ เขาคงต้องไปตรวจเบาหวานแล้ว ฝรั่งกินขนมไทยภาคสองมาแล้วจ้า <laughs> ก่อนที่เขาจะเริ่มวิดีโอนี้นะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้ดูถูกขนมไทยนะคะ เออบางครั้งขนมฝรั่งเขายังกินไม่เป็นเลยเขายังเกลียดอยู่เลย อย่างนั้นอย่าเข้าใจผิดนะคะ เขาทำเพื่อความสนุกสนานนะคะ แล้วเขาก็รักประเทศไทยนะคะ โอเค เริ่มกัน จากทุกอย่างที่เขาซื้อมาเขาไม่รู้ชื่อเรียกสักอย่างหนึ่งเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไร อย่างแรกเลยนะคะก็คือขนมสีเหลืองๆเป็นมูลฝอยอะไรก็ไม่รู้อือฮึไม่ค่อยหอม ก็กินได้นะคะ อร่อยดีให้เจ็ดคะแนนแล้วกัน ต่อมาคือสิ่งที่มีหน้าตาน่ากลัว แต่ก็เรากินทำเพื่อ YouTube แล้วกัน เอามีหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาคาดหวังว่ามันเป็นผลไม้แบบดองหรือไม่ก็แบบหมัก แบบไม่รู้ว่า หอมนะ เออ แบบกลิ่นเหมือนแบบผลไม้ดองอะ่ะ เอออืมอร่อยอยู่นะ เรามาสนุกกันกับอันที่สามดีกว่า เพราะมันเป็นน้ำน้ำอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้ไม่มีไข่ <laughs> อันนี้ทำแม่ค้าแล้ว <laughs> อืม อันนี้มีกลิ่นหอมมากเลย เขาเป็นคนชอบกินมะพร้าวอ่ะ กลิ่นมันเหมือนมะพร้าวเลย อืม เนาะ อันนี้ อันนี้น่ากิน มันแข็งไปหมดเลยอ่ะ ใส่ตู้เย็นมา โอเค กินกัน เออ แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยน่าดูแล้ว อันนี้อร่อยนะคะ แบบนี้ฝรั่งชอบค่ะ อร่อย อันต่อมาก็คือ อะไรก็ไม่รู้อีกแล้วค่ะ จากแม่พรขนมไทย โอเค กินกัน กันไกลกันไกล ตึ๊บตึ๊บ กินกัน หอม เออ ก็หอมนะ อืม อันนี้อร่อยมาก อันนี้ให้สิบคะแนนไปเลย อร่อยอ่ะ แล้ววันสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือลูกสีเขียวเขียวมีมะพร้าวโรยเอ่ออือหืออือหืออือหือ เฮ้ย อันนี้มันอุ้ยอร่อย มันมีน้ำผึ้งอยู่ด้านในอ่ะ อร่อยมาก น้ำหนักขึ้น ห้า โลแล้ว โอ <laughs> เคนะคะทุกคนหวังว่าคุณชอบวิดีโอนี้ ถ้าเป็นไปตามนั้นอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามช่องของ Queen A นะคะ เอ่อ เขาคงเป็นโรคเบาหวานจริงๆแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะไปเตรียมตัวตายก่อนนะ Love you Bye.